กลับมาบ้านเทื่อนี้ยอมรับว่าเมื่อยอีหลี เมื่อยสุดๆ ทุกคน เป็นเดือนแล้วเอมี่ก็บ่ได้ไปทางใด อยู่แต่นำเฮือน เฮ็ดแต่งานบ้าน ทำความสะอาดเฮือน แล้วก็ซ่อมแซมเฮือนเนาะ นอกจากสิเฮ็ดเฮือนเจ้าของแล้ว เอมี่ก็ โอ้ย ลามไปฮอดเฮือนหลาน มื้อนี้เอมี่ก็สิลามมาเฮือนกกเฮือนเค้า เฮือนหลังเก่า สิพาหลานๆ ไปทำความสะอาดเฮือนหลังเก่าหั้นนะทุกคน ก่อนสิไปเอมี่ก็แวะมาเบิ่งช่างก่อน เอมี่ก็ซื้อเหล็กมาให้เพิ่นแบบว่าเฮ็ดฮาวตากเครื่องให้ แล้วก็เฮ็ดชั้นวางของแบบจุกจิกไปหั้นนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเฮือนกกเฮือนเก๊า เฮือนพ่อตู้แม่ตู้ที่แบบว่าเพิ่นเคยอยู่เนาะ แต่ว่ากะพ่อตู้แม่ตู้กะจากไปกะหลายปีแล้วทุกคน เฮือนหลังนี้กะหลายครอบหลายครัวกะมาอยู่นี่ล่ะ กะลูกๆ หลานๆ กะพี่กะน้องกันนี่ล่ะทุกคน เอมี่กะเคยอยู่เนาะ อยู่มากะ โอ้ หลายปีเติบทุกคน เอมี่ก็ได้ ตั้งแต่เอมี่ก็ยังบ่ทันได้มีเฮือนอยู่เนาะ ตอนนี้ข้อยก็ย้ายออกไปอยู่เฮือนของข้อยก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วทุกคน แล้วเฮือนหลังนี้ล่าสุดก็แบบว่าหลานอยู่แล้วก็น้องอยู่หั้นนะ เขาก็อยู่เป็นครอบเป็นครัวผัวเมียกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ย้ายออกไปก็ได้เป็นปีแล้วล่ะ ตั้งแต่เขาก็เฮ็ดเฮือนใหม่เนาะ แต่ว่ามันก็ยังมีของเก่าของใช้อิหยังที่แบบว่าเขาเก็บไปบ่เบิดหั้นนะทุกคน แล้วมันก็ฮกเฮืออยู่ เสื้อผ้าหน้าแพรอันเก่าๆ ก็ถิ่มไว้นี่ก็เป็นจักกี่ฟ้ากี่ปีก็บ่เคยแบบว่าเก็บถิ่มจักเทื่อ ข้อยเห็นแล้วข้อยก็ โอ้ย คันแข้วทุกคน ทั้งๆ ที่แบบว่าบ่มีของของข้อยอยู่นี่นะ แม้แต่อันเดียวก็บ่มีทุกคน ข้อยก็บอกหลานข้อยมาเมี้ยน ก็เว้าจนปากเปียกปากเมือก เว้าจนเมื่อย ก็บ่มาเฮ็ดจักเทื่อหั้นนะทุกคน มื้อนี้ข้อยก็เลยจัดการซะ มื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าข้อยก็จ่มให้เขาหั้นล่ะ จ่มจนแบบว่าเมื่อยจ่มแล้วทุกคน มื้อนี้ก็เลยแบบว่าชวนหลานมาเฮ็ด แล้วข้อยก็เอาแม่บ้านข้อยแบบว่ามาเฮ็ดนำ แล้วก็เฮ็ดซอยกัน มันก็จั่งแล้ว มันก็จั่งทั่วหั้นนะทุกคน ตามนิสัยของข้อยแล้วเนาะทุกคน ข้อยไปอยู่ทางใดก็อย่า ข้อยบ่เคยถิ่มขี้ให้แบบว่า ให้ทุกคนมาเมี้ยนนำหลังข้อยจักเทื่อเด้ทุกคน บ่ว่าสิอยู่ห้องเช่า บ่ว่าสิอยู่ทางใด ข้อยออกไปก็คือว่าข้อยเก็บออกไปเบิด แล้วข้อยก็เมี้ยนให้แปน บ่เคยถิ่มแบบของเออเยิงเออยาง ถิ่มแบบไว้แบบนี้จักเทื่อทุกคน เฮือนหลังนี้นะบ่าวข้อยลาวก็อยู่ต่างประเทศ ลาวก็อยู่เมืองนอกเนาะ หาเงินมา มาปลูกให้แบบว่า ให้ครอบครัวอยู่หั้นนะ ให้พ่อตู้แม่ตู้ ให้ลูกหลาน ไผบ่มีเฮือนอยู่ก็มาพักมาเซาแบบนี้ บัดนี้คือแบบคันเจ้าของเพิ่นมาเห็นหั้นนะทุกคน เงินที่เพิ่นหาแบบว่ามาเฮ็ดนะ แล้วมาเห็นสภาพเฮือนแบบนี้ เพิ่นก็บ่สบายใจเนาะทุกคน ถึงว่ามันจะเป็นเฮือนเก่า เฮือนหลังนี้ก็มีแผนที่แบบว่าสิรื้อถิ่ม สิม้างถิ่มอยู่ แต่ว่าในใจข้อย ข้อยก็บ่ต้องการที่สิแบบว่าให้เจ้าของเพิ่นมาเห็นแบบความแบบฮกๆ เฮื้อๆ แบบนี้หั้นนะทุกคน ก็บ่ได้จ่มให้ไผดอก ก็จ่มให้ลูกหลานเจ้าของเองหั้นแหละทุกคน ข้อยก็ โอ้ย คันบ่เฮ็ดข้อยก็ บ่พาเขาเฮ็ดเขาก็บ่เฮ็ดหั้นนะ แม่นบ่ เบิ่งดูนะทุกคน จักหยังเป็นหยัง เมื่อยเนาะทุกคน เป็นหยังคือแบบว่า พวกเศษพลาสติก พวกของที่แบบอิหยังบ่ใช้ เป็นหยังคือบ่เก็บออก ทั้งๆ ที่แบบว่ารถขี้เหงื่อ รถขยะเขาก็มาเก็บอยู่เด้ทุกคน เป็นหยังจั่งบ่เก็บ เป็นหยังจั่งถิ่มแบบว่าบานไม่เยื่อยแบบนี้หั้นนะ ข้อยบ่เข้าใจคือกันทุกคน ทั้งๆ ที่มาข้อยอยู่นี่เนาะ ข้อยพาลูกหลานข้อยแบบว่าอยู่แบบจ่มให้เรื่องความสะอาดหั้นนะทุกคน ตื่นมานะข้อยก็จ่มให้เขา เป็นหยังคือบ่เฮ็ดแหน่ เป็นหยังคือบ่เมี้ยนแหน่ ข้อยนะทุกคน ข้อยมาเมี้ยนให้เขา ข้อยมาเฮ็ดให้เขานะทุกคน ตีนมือข้อยก็จนว่าแบบ จนว่าแตกนะ ข้อยเก็บเมี้ยน ข้อยบ่เคยแบบว่าสิฮักสวยฮักงามโตเจ้าของปานนั้นเด้ทุกคน เห็นขี้เหงื่ออยู่ไสข้อยก็เก็บมาจูด ข้อยก็เก็บมาเมี้ยนหั้นนะ คลิปนี้ก็อยากจ่มนี่แหละทุกคน จ่มให้ครอบครัวเจ้าของเองนี่แหละ เบิ่งซอยกันเอาโลดทุกคนเอ้ย มันเป็นเฮือนเก่า เฮาก็อยากให้มันแปนเนาะทุกคนเนาะ เฮามาอยู่นี่กะ มันกะ เฮือนหลังนี้กะมีบุญมีคุณต่อเฮาเองหั้นนะ เฮากะเคยแบบมาซุบหัวนอนอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะ จากไปแล้วกะอยากให้แบบว่ามันสะอาดสะอ้านไปนะ โอ้ โอ้ กะเมี้ยนไปทุกคน มื้อนี้กะอยากว่าเมื่อยเด้ เมี้ยนไปมันกะเบิ่งแบบว่าไคแน่หั้นนะทุกคน บ่ได้ถูให้มันสะอาด แต่ว่าเก็บพวกเศษออกให้มันเบิ่งแบบว่าแปนหูแปนตาขึ้นมาแน่จักหน่อยหั้นนะ เมี้ยนข้างล่างเสร็จแล้วก็ยังบ่แล้วเด้ทุกคน บัดนี้ก็ขึ้นมาเทิงๆ เทิงเฮือน อันนี้ก็ได้ เบิ่งดูเนี่ยทุกคน เบิ่งข้าวของเครื่องใช้ด้วยนะ จักอันดี จักอันบ่ดี ก็บ่พากันเก็บเมี้ยน ก็บ่พากันแบบว่า ใจ๊เอาไปใช้หั้นนะทุกคน ของดีๆ อยู่ในนี่ก็มีอยู่เด้ แต่ว่าเขาก็บ่ขึ้นมาเมี้ยนจักเทื่อหั้นนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าแบบว่า หลานข้อยก็ตั้งแต่แบบว่ายังน้อยๆ หั้นนะทุกคน บางอันน่ะก็ดีดีเด้ อยู่ในถุงในไถ่แบบว่า แกะออกมาก็ยังหอมแบบน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่หั้นนะ จนว่าเจ้าของมันตอนนี้จนว่าใหญ่แล้วทุกคน ก็เก็บไปทุกคน อันใดที่แบบว่าเฮาสามารถเก็บให้ผู้ให้คนได้ เฮาก็เก็บไปหั้นนะทุกคน อันใดบ่เป็นตาเอาไป เฮาก็เก็บถิ่มแบบใส่ถุงใส่ๆ ให้รถขี้เหงื่อแบบว่ามาเอาไปหั้นนะทุกคน เบิ่งนี่นะ กองถิ่ม โอ้ย แบบบักหลายๆ ถุง บ่ได้ถุงขี้เหงื่อมื้อนี้นะทุกคน จักผ้าห่ม จักหมอน จักอิหยังอยู่ในนี่นะทุกคน กองกันอยู่เด้นี่นะ ข้อยก็เสียดายอยู่บางอันก็ได้ แต่ว่าเฮาก็เก็บถิ่มก็ดีก่อนเนาะทุกคน บางเทื่อให้คนไปแบบว่า ไปใช้ไปหยังมีประโยชน์ก่อนกันหั้นนะทุกคน อันนี้ข้อยก็ โอ้ย เมี้ยนแล้วก็มาเก็บอันพวกฮูปพวกอิหยังเนาะทุกคน มาเช็ดทำความสะอาดให้เขาหั้นล่ะทุกคนเอ้ย เฮาก็คิดเนาะ สมัยแต่กี้สมัยน้อยๆ นะ ฮูปใบหนึ่งเฮาก็ยังบ่มีที่สิเบิ่งเป็นที่ระลึกหั้นนะทุกคน แต่ว่าทุกมื้อนี้เขาแบบ เขาบ่สนใจดอกทุกคน เขาแบบ บ่คิดเห็นว่าຮູບໃບໜຶ່ງมันมีความหมาย มันมีแบบเรื่องราวในชีวิตของเฮาหั้นนะทุกคน หั้นละ เมี้ยนแล้วข้อยก็ยังมานั่งเบิ่งช่างอีกเด้นะทุกคน อันที่เฮ็ดมานี่นะ เฮ็ดแบ่งกันใช้เด้นะทุกคน ข้อยน่ะไปซื้อเหล็ก ข้อยไปจ้างคนมาเฮ็ดให้อีกเด้ข้อยน่ะทุกคน แบ่งกันไป แบ่งให้ครอบครัวใช้หั้นนะ นั่นล่ะ วันนี้ก็เฮ็ดเวียกแล้ว แล้วก็อาบน้ำอาบใน ข้อยก็ได้ทุกคน ไปหาเงินนี่นะ ไปส่งของ ไปส่งวิตามินให้ลูกค้าอีก ข้อยก็ได้ทุกคน ทั้งสิหาเงินมา หั้นละ มาใช้มาจ่าย เทิงสิมาจ่มนำเฮือนนำซาน บางเทื่อข้อยก็ท้ออยู่เด้ทุกคน แต่ว่าข้อยก็สู้ต่อไป ข้อยก็ได้ทุกคน ข้อยก็บ่ได้จ่มเพื่อไผดอก ลูกข้อยคนหนึ่งข้อยก็บ่มีทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้อยเฮ็ดไป ข้อยก็เฮ็ดแบบว่าเพื่อน้องเพื่อนุ่ง เพื่อหลานๆ ไปหั้นนะ หาเงินมาข้อยก็แบ่งปันไปทุกคน นั่นละ ไปส่งของอีหยังเสร็จแล้ว มื้อนี้ก็มาแวะฮ้านเจ๊กอกเนาะ มื้อนี้ก็มาแวะกินตำข้าวปุ้น แล้วก็มาแวะกินปิ้งเป็ดฮ้านเจ๊กอก มื้อนี้ก็ได้ ส่วนหลายมานั่งกินอยู่ฮ้านลาวนี่ก็ส่วนหลายก็กินฟรี ข้อยก็ได้ทุกคนเอ้ย ก็ขอบมุกขอบใจเจ้าของฮ้านเนาะ ก็ฮักก็แพงกันซี้ละ มาบ้านเฮามันก็มีความอบอุ่นไปแบบนี้ล่ะทุกคน แบบไปทางใดคนก็เอิ้นกินข้าวกินน้ำหั้นนะ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อ เอมี่ก็อยากจ่มแหน่จักหน่อยหั้นนะทุกคน